FlowAccount เนี่ยเข้ามาช่วยลดเวลาในการออกเอกสารอย่างเป็นสาระสำคัญ ลูกค้าก็ happy เราก็ happy ว่าเอกสารมันถูกต้องนะครับ ซึ่งช่วยผมได้เยอะในการทำงานระหว่างเรากับลูกค้า ผมชื่อแบงค์นะครับภัทรวิทย์ ตรีคณิตสรนะครับ ผมเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาต หรือว่าเรียกสั้นๆว่า CPA นะครับผมปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท AccountWorks จำกัดครับผมย้อนกลับไปตอนมัธยมเลย <laughs> ก็มีความฝันแรกเลยก็คือเราอยากเป็นผู้สอบบัญชีหรือว่า CPA นะครับพอเราจบปุ๊บเราก็ตั้งธงว่าเราต้องเป็น CPA ได้ เลยเลือกทำงานสายตรวจสอบบัญชีมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเราก็มีโอกาสได้เข้าหนึ่งในสำนักงานตรวจสอบบัญชีชั้นนำของประเทศ หรือเราเรียกว่ากลุ่ม Big 4 นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ของผู้ช่วยผู้ตรวจสอบบัญชีทำงานไปเรื่อยๆ จนเราสามารถสอบได้ license ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตก็คือสามารถทำตามความฝันแรกได้แล้วนะครับ แต่ก็ตัดสินใจที่จะเรียนรู้งานต่อไปนะครับ จนได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการฝ่ายตรวจสอบบัญชี ต้องยอมรับว่าในช่วงนั้นนะครับ ก็คืองานค่อนข้างหนักหนักมากนะครับ แต่ว่าก็แลกมากับประสบการณ์ทางด้านบัญชี แล้วก็ภาษี รวมถึงการตรวจสอบบัญชีที่ค่อนข้างได้มาค่อนข้างเยอะเลย รวมถึงได้มีประสบการณ์ในการร่วมงานกับคนเก่งๆ ได้เทคนิคในการทำงานกับคนที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้มาเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีให้กับโรงงานผลิตลามิเนตชั้นนำแห่งหนึ่งของประเทศนะครับ เราก็ได้เรียนรู้งานด้านบัญชี ด้านภาษี แล้วก็การทำรายงานผู้บริหารมากขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็คิดว่าประสบการณ์ที่เรารวบรวมมาทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจเรื่องบัญชีตรวจสอบบัญชีภาษี และก็ระบบการทำงานลึกซึ้งมากขึ้นแล้วนะครับ เราก็เลยอยากทำตามความฝันที่ 2 ก็คือเรื่องของออกมาทำธุรกิจของตัวเองนะครับ ตอนนั้นก็เริ่มมี passion ในการให้คำปรึกษากับธุรกิจ SME ด้วยนะครับ เราก็เลยตัดสินใจลาออกมาเปิดสำนักงานบัญชีของตัวเองนะครับ ตอนนั้นก็เริ่มตั้งแต่ศูนย์เลย คือเราใช้บ้านเป็นสำนักงาน แล้วก็เริ่มให้บริการก็จะมีลูกค้าเข้ามามากขึ้น ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เราสามารถมีอาคารเป็นของตัวเองนะครับ มีพนักงานอยู่ประมาณ 22 ท่านนะครับ เป็นพนักงานประจำแล้วก็ดูแลลูกค้าประมาณ 200 กิจการนะครับ ตัวอย่างที่ลูกค้าเข้ามาหาเราแล้วก็มีปัญหาในการอยากให้เราช่วยแก้ไขนะครับ ผมก็เป็นธุรกิจขายของออนไลน์เนี่ยแหละครับ ก็คือว่าเขาขี้เกียจทำเอกสารอย่างเลย เพราะว่าเอกสารออนไลน์เขาออกเยอะมากเลย ผมไปพบว่าเขาออกเอกสารการขายครับด้วยใช้โปรแกรม Excel ออกทั้งหมดเลย แล้วก็ยอดขายในการขายของเขาอะต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3,000 บิล แต่ว่าเขาใช้โปรแกรม Excel ทำให้เขาเสียเวลากับความถูกต้อง พอเราเจาะเข้าไปดูในเรื่องของภาษีเขาด้วยนะครับ ก็คือเขาจะเสียภาษีในอัตราที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับ จริงๆก็พอดูคร่าวๆก็จะมาจากการที่เขาไม่ได้เอาเอกสารรายจ่ายมาลงอย่างครบถ้วน หรือมีมาลงก็ใช้ไม่ได้ตามสิทธิ์ทางภาษีนะครับ FlowAccount เนี่ยสามารถเข้ามาช่วยลดเวลาในการออกเอกสารของเขาได้อย่างเป็นสาระสำคัญ แล้วก็รู้สึกว่าการทำเอกสารเนี่ยมีประสิทธิภาพ มากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงว่าผูกโปรแกรมบัญชีให้สามารถดึงข้อมูลจาก Lazada Shopee ให้มาออกบิลขายแล้วก็ตัดสต็อกโดยอัตโนมัตินะครับผมซึ่งส่วนนี้ก็สามารถลดเวลาไปได้ส่วนที่2ก็คือเราเข้าไปช่วยวางแผนการดึงรายจ่ายเอาเข้ามาให้อยู่ในกิจการที่มากที่สุดที่สามารถเอามาลงถูกต้องได้นะครับผมการออกใบหักหน้าที่จ่ายหรือ50ทวิที่ผ่านมาเนี่ยเวลาอธิบายลูกค้าให้ออกเป็น Excel หรือเป็นฟอร์มที่เป็น manual เนี่ยอธิบายยากและเข้าใจยากแต่พอใช้ Flow เนี่ยก็เขาคีย์แค่ไม่กี่ตัวหรือว่าคีย์แค่เลข13หลักเด้งข้อมูลครบหมดแล้วลูกค้าก็ happy เราก็ happy ว่าเอกสารมันถูกต้องนะครับซึ่งฟังก์ชัน2ส่วนเนี่ยค่อนข้างช่วยผมได้เยอะในการทำงานระหว่างเรากับลูกค้าครับ จริงๆผมคิดว่าโปรแกรมออนไลน์ช่วยนักบัญชีได้เยอะมากโดยเฉพาะข้อมูลเนี่ยมันอยู่ในระบบคลาวด์ซึ่งบางครั้งเนี่ยผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ค่อยอยู่กับที่แล้วก็เขาชอบดูมือถือหรือว่าแท็บเล็ตเป็นหลักเวลาเราคุยงานคุยเอกสารกันเนี่ยเขาก็เปิดเอกสารแล้วก็ดูได้นะเพราะนั้นเขาก็เลยคิดว่ามันค่อนข้าง real time แล้วก็เป็นการทำธุรกิจในยุคใหม่ค่อนข้างตอบโจทย์มากกว่านะครับ ในช่วงที่ผมเริ่มรู้จักกับ FlowAccount ครั้งแรกนะครับก็คือว่าตอนนั้นเราออกเอกสารด้วย Excel เหมือนกันนะครับแล้วมันช้าเสียเวลาแล้วแบบฟอร์มมันสเปะสปะก็เลยไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูครับว่ามีโปรแกรมไหนที่ช่วยในการออกบิลออกเอกสารได้บ้างหนึ่งในนั้นก็คือเจอ FlowAccount แล้วก็การออกใบเสนอราคาต่างๆเนี่ยก็ทำให้ง่ายขึ้นแล้วก็รวบรวมอยู่ในกลุ่มที่เดียวกัน happy กับการใช้แล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายแล้วก็มีความสะดวกสวยงามครับสำนักงานบัญชีกับทางลูกค้าเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราก็เข้าไปเห็นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่ามีรับสมัคร partner นะครับเราก็เลยพอเห็นเปิดรับปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมีความสนใจก็ขอเข้าเป็นร่วมเป็น partner ด้วยครับสิทธิประโยชน์อย่างแรกก็คือส่งลูกค้ามาให้เราเรื่อยๆนะครับก็คือทำให้เรามีฐานลูกค้าที่ต่อเนื่องนะครับส่วนที่2ก็คือว่ามีการ support ดูแลของเราค่อนข้างดีนะครับก็คือจะมีกลุ่ม FlowAccount ที่เป็น partner ก็คอยตอบคำถามซึ่งก็รวดเร็วแล้วก็ค่อนข้าง happy กับการตอบของทาง support นะครับจุดเด่นของเราก็คือ เรื่องแรกนะครับคือตอนนี้เราได้รับรองเป็นสำนักงานบัญชีคุณภาพซึ่งได้รับการตรวจสอบโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าคือเมื่อเราผ่านเกณฑ์เขาถึงให้การรับรองนี้เท่านั้นนะครับจุดเด่นข้อที่2เลยก็คือว่าเราเป็นสำนักงานบัญชีที่มีแพ็กเกจบริการที่ยืดหยุ่นเหมาะสมกับแต่ละเฟสของแต่ละธุรกิจหรือความต้องการลูกค้าอย่างเช่นธุรกิจเพิ่งเปิดใหม่นะครับเราก็จะมีบริการและทำบัญชีให้ทำภาษีให้แต่ว่าอาจจะตัดเรื่องของ Management Report ไปเพราะเพิ่งเปิดใหม่อาจจะไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าธุรกิจที่เจ้าของเขาอยากจะดูลึกๆอยากวิเคราะห์ธุรกิจทุกเดือนเราก็จะมีเป็นแพ็กเกจที่มีนำเสนอ Management Report ให้เขาดูได้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับซึ่งบริการของเราเนี่ยเรา สามารถให้บริการได้อย่างครบวงจรนะครับผมสำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่อยากจะมาปรึกษาเรื่องของบัญชีภาษีเนี่ยก็สามารถติดต่อสำนักงานบัญชี AccountWorks เข้ามาได้เพื่อขอคำปรึกษานะครับในช่วงแรกที่เข้ามาปรึกษาเนี่ยสามารถให้คำปรึกษาได้ฟรีนะครับผมครับแล้วก็หากใครอยากจะมีระบบบัญชีที่ดีแล้วก็มีภาษีที่ถูกต้องแล้วก็มีนักบัญชีที่เชี่ยวชาญในการดูแลเนี่ยก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ